สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ก็ มีหลายๆคนถามมาแบบอยากให้ผมถ่ายแบบเต็มคันนะ CBR 1000รีวิวรถให้หน่อยว่า ประมาณไหนบ้างมีอะไรบ้างมีของแต่ง อะไรนะฮะสีสันเป็นยังไงบ้างนะ นี่ CBR 1000 2015นะโฉมกระต่าย เดี๋ยวผมไล่ของแต่งให้ดูเนาะสำหรับใครที่ ติดตามของ CBR 1000นะฮะ คนถามกันมาเยอะเลยว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูของแรกๆเลยก็คือสิ่งแรกที่ทุกคนจะแต่งก็คือท่อ ก็เป็น Red Fit นะครับเป็นslip-on พร้อมตัวต่ออกมาด้วยนะครับถ้าเป็น Red Fit แท้มันจะมีตัวต่ออกแถมมาด้วย แล้วก็มีล้อสีทองนะครับนี่เห็นไหมทำล้อสีทองมาเชตินี่ แต่เป็นสีเหมือนนะแต่แค่ทำสีเฉยไม่ใช่ล้อมาเชตจริงๆ แล้วก็มีโช้คหน้าครับไร้สีทองมาทั้งหมดเลยไม่ใช่โอลินแท้นะเป็นโช้คไร้มา ทำสีครับตั้งแต่กระบอกยันตัวของมันทั้งหมดเลยเป็นสีทองทั้งหมดเลย รวมถึงด้านล่างด้วยเบรกก็ยังเป็นโทจิโกะ อันเดิมนะ เป็นโทจิโกะอันเดิมเดี๋ยวผมให้ดูชุดบน ชุดบนต่อก็เป็นมือเบรก ปั๊มบนของเกียวสปีดนะครับ เกียวสปีดแล้วก็ กระปุกน้ำมันเป็นลิโซมาแท้นะครับ ก็แผงคอนี่ก็เป็นคาร์บอนตรงนี้นะครับแล้วก็มีมือคลัตช์ก็เป็นเกียวสปีดเช่นกัน ก็เป็นเกียวสปีดนะ ผมไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้วย สติกเกอร์สายบันเทิงนะฮะ ผมใส่กระจกนะยังไม่ได้ถอดกระจกนะเพราะว่าเอาไว้ใช้เวลาขับเดินทางไกลอีกข้างก็เหมือนกันนะ อันเดียวกัน นี่ก็เกียวสปีด แล้วก็มี Quick Shifter นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นQuick Shifter ของ ECU Shop เป็น up down นะฮะ เป็น up กับ down แล้วก็มี ยางก็จะเป็นของ Continental ครับ Attack 2 ตัวนี้ แล้วก็มีครอบเบาะ แล้วก็มี ตัวกันรอยนะฮะ แบบนี้ แล้วก็มีท้ายสั้นนะฮะแล้วก็ไฟท้ายแบบมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับท้ายสั้นแบบนี้ อันนี้ก็จะดูประมาณนี้นะครับ มีหนึ่งสิ่งที่แบบหลายๆคนอยากจะเห็นมันมากก็คือ น่าจะเป็นเรื่องของเสียงมันนะฮะเสียงแบบประมาณไหน ว่าเสียงดังเสียงเบายังไงบ้าง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ได้ดู เดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับรถไม่ได้สตาร์ทมา 2-3 วัน มีติดไหม ลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะสตาร์ทติดไหม หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ ไม่รู้ได้ยินเสียงผมไหมนะ ลองฟังเสียงดู นี่เป็นรอบเดินเบาปกติของ CBR 1000 รถอาจจะไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอให้อุณหภูมิมันขึ้นก่อน เดี๋ยวผมค่อยเบิ้ลนะ อุณหภูมิยังไม่ขึ้นเลย เผื่อทุกคนอยากฟังเสียง ฟังให้ชัดนะ ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ช่อง แล้วตั้ม CBR 1000นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ